เอ้าสวัสดีผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่รายการพาร์ทร็อกเก็ตนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคนเดิมอีกแล้วครับ คุณฟิลครับ
สวัสดีครับพระเจ้านี่ตัวอะไรเนี่ยบุกมัน
เรามานั่งดูกันนะว่าเขาจะตีตายเมื่อไหร่นะครับ โอเค <laughs> ตายแล้วครับ เลือดเต็มห้องเลยนะครับ
ปิน มีการปินด้วย
โอเคนะ เมื่อกี้ก็อัดไปทีนึงแล้ว แต่ว่าแม่งอัดแล้วเกมหลุดเฉยเลย <laughs> ตอนนี้เราก็พบกับ
แสดง
เป็นเซิร์ฟที่
ว่าคนอัด
สุดยอดไปเลยนะครับ เนื่องจากมีคนเล่นนิดเดียวแล้วก็เลยฟาร์มของได้สบาย แต่คุณฟีเขาโชคร้ายนะครับ เนื่องจากเมื่อกี้เซิร์ฟเกิด reset ครับ ของหายหมดเลย <laughs> เขาเลยได้กลายเป็นเด็กแว้นอยู่ตรงนี้ครับ เป็นไงเขารู้สึกเป็นไงครับ
แว้นหา
เขารู้สึกเป็นไง
กะ อ๋อรู้สึกร้อนจนนะรู้สึกเสียวไข่ไม่ได้ใส่กางเกง
เออไปหาด้วยครับ
ไม่มีแบบหาอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมีเหล็กอ่ะ เดี๋ยวนะ เอาเปลี่ยน
คุณป้าครับ
ครับ
คุณคิดว่าในมือของผมนี่มัน กี่อย่าง
เอ้ย เอาหมวกไป เอาหมวกไป เอาใส่หูฟังแล้วเหรอ
ไม่เอาใส่หูฟังนั่นแหละไม่เห็นเลย
เอ้ย
ไม่เป็นไรเราไปค้าเป็นผ้าพันแผลก็ได้
กูเนี่ยทหารเต็มตัว กินก่อน
เพื่อความเทพ
อร่อย
เอากินหรือยัดหน้าตัวเองเมื่อกี้เห็นไอ้มุก
การถูหน้าตัวเองก็ทำให้อิ่มได้
เอิ่ม <laughs> ใครมันเขียนนะฟอกยู
การเอาอาหารมาถูหน้าตัวเองก็อิ่มได้ <laughs> มีคนเขียนปักอยู่ สุดยอดไปเลย
มีคน เกรียนมันมีคนเกรียน
โอเค โอเค เดี๋ยว โอเค
โอ้ยไปหารถกันเถอะ
ไปหารถไป เดี๋ยวจะไปตรงไหนอะ
แหม่เมื่อกี้มันไม่น่ารีเลยอุตส่าห์เติมน้ำมันเป็นลิตรเลย
ตาย
ไม่ไปแล้ว
ตาย ตาย ดูฟิว ดูฟิว อ่ะ
ไอตายกูจะตาย
ถอยมา ถอยมา อุ้ยมันตบ
กระสุนไม่มีครับ
มันตบ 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 แบนเดด
เจอเสื้อด้วยครับ
กด
หมอไปครับ เป็นผ้าพันแผลกัดๆไปแล้ว
อ๋อสดชื่น
เอ๊ะทำไมเสียงแปลกๆ
อยากได้เลนอ่ะ อยากได้เลน6ซูมอ่ะ ไปเมืองด้านล่างไป เห็นตรงสะพานไหม สะพานที่เขาบอกว่ามันจะมีหนามเยอะๆอ่ะ
จัดไป
เออ ตรงนั้น ไปตรงนั้นกันไหม
แบบหัวเขาคาผ้าพันแผล
ฟัน อ้าว เอามาฝากกูด้วย เร็ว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 
ฝากหาอะไร
ฝากหาเลย
เอ้า เดี๋ยวทำไมซอมบี้มายืนสปีนตรงนี้กันมาต่อยอุ้ยเจ็บไปแล้ว
ไหนวะ ไปไป รถก็หาย ไปแล้ว
มันเป็นไรเรายังมีทีหนึ่งวิ่งไป
อุ้ย ไปเร็วไปเร็ว
แต่รู้สึกว่าข้างหลังผมมีอันตรายมาก ไว้เพื่อนใจเย็น
อ๋อ กด B ปิดเลเซอร์นะ ปิดไว้ก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย โอเค ไป เร็ว เร็ว เออ อย่าให้ได้ดัง อย่าให้ได้สั่ง
อะไร
สั่งอะเดี๋ยวยิงแม่งเลย
อ้าวตอนนี้มี4 คนโอ้โหปัง
โอ้โห
เต็มเซิร์ฟเลย
เพียบเลย พวกนี้ ไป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 
เขาว่าเมื่อกี้มี3 คน
ก็คือคุณกับคุณแล้วก็ผมนั่นเองนะครับ ใครไม่รู้อีกคนหนึ่งเมื่อกี้ไปไปไป
เอ้ยตรงนู้นมีฟาร์มเอ้ยตรงนั้นมีเมืองเข้าไปด่วน
อยากเข้าเหรอเออไปเอารถไปไปเอารถไป
วิ่งไปเอารถถังน้ำมันนะไปเติมน้ำมัน
น้ำมันอยู่ที่นี่แหละอยู่ในมือคุณนี่แหละ
ผมรู้สึกเล่ร่อนรู้สึกเย็น สบาย เออ รู้สึกยังไงไม่รู้ลูกซองไม่มีกระสุน มีจำได้มันจะมีรถเขียวๆอยู่ที่นาอยู่ไหนว่า
หาสิครับ
พระเจ้า
หัวแตกหัวแตก สุดดำเหรอ
คุณปังครับรถมันหาย
ขอให้โชคดีครับ
รถมันไม่เขียวแล้วคุณปังมันกลายเป็นน้ำเงินไปแล้วคุณปัง
เดี๋ยวก่อนขอทำอันนี้ก่อน
อุ้ย ใครยิงครับโดนยิงโอ้ย นอนเลย ตายเลยครับ
มึงแก้แค้นให้เราฟิว
ผมนอนไปแล้วครับ
ฟิลมันก็หลับไปแล้วเหมือนกันฟิล
ใครหลับ
มันอะที่มันฆ่ามึงเมื่อกี้
มันหลับเลยมึงหลับ
มันหลับมันหลับ
มึงเอาสไนยิงมันใช่ไหม
ใช่แล้ว ดับเลย กระสุนโอ้ใจเย็นใจเย็น
เจอคนอีกแล้ว
ฟิลคนนี้เกิดตรงไหน เออใจเย็นใจเย็น
โน่นปั๊มน้ำมันข้างบนนู่น
อุ้ยไอ้สัตว์เอ้ยขี้โกงอะอะไรวะยิงไป3-4 นัดไม่ตาย
บักว่ะ
เออ โดนหัวไม่ตายเลยอะไรวะ เฮ้ยคราวนี้กูเกิดตรงเมืองด้านล่างเลยว่ะฟิล
ขอให้ท่านโชคดี
เดี๋ยวไปเอาของก่อน โอ้ขี้โกงอ่ะ
ผมต้องการรถนั่นไงรถ เจอรถแล้วปั้ง จะขับไปหามึงนะบัดนี้
อยู่ตรงไหนอ่ะ
น้ำมันอยู่
กูมาอยู่ตรงสะพานด้านล่างที่บอกว่าจะไปกันอ่ะ
อยู่เมืองบน
อ้าว
อยู่เบื้องบน
โอ้โหกูว่ากูตายแน่เลยว่ะ เดี๋ยวถ้าเจออาวุธหน่อยก็ยังโชคดีหน่อย
แล้วก็เดี๋ยวผมขับรถไปนะอ๋อ
มีดมีดมีดไม่มีมีดเลยชุดชุดชุดใส่ชุดใส่ชุดใส่ชุดโอเคโอเค
ขับแล้ว ตัวนี้ขับรถชนครับโอ้โห
หาของก่อนหาของก่อนหาของก่อน มีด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 อยู่ไหน
รู้สึกเสียว
มีดไม่มี
ผมไม่รู้ทำไมมันคนสร้างถนนทำไมมันต้องสร้างถนนอ้อม
เฮ้ยเฮ้ยฟิว snipe snipe
ผมก็เก็บเลยครับ
ได้ snipe ฟิวได้ snipe
ผมกำลังขับรถลงไป
โอ้โหได้ snipe ว่ะ ใส่เกงกัน เนี่ยได้มีดละโอเค
โอ้โอ้โอ้ยทางทำไมมันลูกลังมาขนาดนี้โอ้เจ้า
โอ้โหฟิว snipe อ่ะได้ snipe ของจริงเลย ใส่ทีละนัด
โอ้ยโหดโหดโหดอันนี้ผมกำลังขับอ้อมอยู่
เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวอยากดู magazine อ่ะแป๊บนึงนะ โอเคโอ้ยแม่งมีเป็น
น้ำมันเหลือ18%
มีเลนมาให้ด้วย โอเคดูกระสุนก่อน
นี่ไง อือ
อ๋อ
ชนมัน
อ๋อรู้ละกระสุนเป็นยังไงโอเคโอเครู้ละรู้ละ กระสุนใส่ทีละนัดเว้ยสุดยอดเลย
ผมไปเอาปืนข้างล่างแล้วกัน
โอเคผ้าปิดปาก
รู้สึกว่ารถคันนี้มันจะประหยัดน้ำมันหน่อยขับไปข้างล่าง
ไม่มีอะไร
เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคนสร้างมันต้องสร้างถนนอ้อมขับรถ
เท่ไงเดี๋ยวไปเอากระสุนก่อน รู้ละกระสุนอะไร
ความรักเอ้ยเดี๋ยว โอ้รถเดี๋ยวเพิ่งความรถใจเย็น
โอ้ได้สไนของจริงแล้วแรงด้วย
โอ้ยป้ารถกิ่ง
นี่มันสไนต่อต้านรถถังชัด
คุณป้าครับรถกิ่ง
ดีครับสุดยอด
เจอฟาร์มครับ
อย่า
แวะฟาร์มก่อนก็แล้วกัน
โอเค รู้ละไอ้น้ำหนามนี่ไม่ทำอะไร
ไหม
ไอ้น้ำหนามนี่เคยเจอมาก่อนแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้ไงมันคืออะไรก็เลยทิ้งไปอ๋อเป็นกระสุนสไนนี่อุ้ยตกใจ อย่าอย่าอย่า
ไม่ รถคันนี้มีน้ำมัน13ว่ะ
มีกระสุนไหม เจอกระสุนอีกเจอกระสุนอีกนัดแล้วฟิว มีสองนัดละ เก็บไว้
จะได้ถังน้ำมันโอ้
เออเสียดายถังน้ำมันอ่ะ
ฟังไม่ทันตายเลย
สามนัด ยิงไม่ตายอ่ะหรือกูกากวะ
คุณอากาศ
อ้าว
อุ้ยสไน
อู้
เย่เบบี้
เออเออเอออย่าอย่า
ได้สไนมาแล้ว
สไนอะไรอ่ะ
ไอ อะไรไม่รู้เออน้ำมัน
อุ้ยฟิวตัวนี้เป็นห้องทดลองว่ะ
ด็อกเตอร์บ่
เออมันเป็นห้องทดลองว่ะฟิวเป็นห้องทดลองซอมบี้เต็มหมดเลย แล้วก็มีตู้แตกหนึ่งตู้กูว่า
อ๋อ
น่าจะเป็นอย่างนี้เว้ย
เออใช่ ไอห้องนั้นมียานะเว้ยเอามาด้วย
มัน
ถือยามาด้วย
กูว่าน่าจะเป็นแบบนี้แน่นอนว่าห้องเนี้ยเว้ยมันเป็นสถานที่ทดลองวิทยาศาสตร์เว้ยแล้วพอทดลองปุ๊บเว้ยเกิดข้อผิดพลาดเว้ย หนึ่งตัวหลุดมาได้เว้ยก็เลยทำให้โลกติดเชื้อซอมบี้กันไปหมดเลยงอไอสัตว์
มันข้างเว้ยมันข้าง
ไอสัตว์ ข้างเลยข้างอะไรวะ
อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวรถหาย
รถหายอีกแล้วเหรอ
รถแดงหาย
ฟิวตอน นี้มีกระสุน4 นัดนะครับ แล้วกูก็เจอบอสครับ
ลูกซองอ่ะลูกซองยิงบอสนั่นจะตายเลย
โอ้ชิบหายแล้วครับกูตายแน่นอน
ตอนนี้แต่อย่างน้อยผมก็เจอรถอีกคันหนึ่ง
กูเจอบอสแล้วฟิว
แล้วมันวิ่ง ศูนย์ไปแล้ว แต่ถึงข้างล่างแล้วเพื่อน
ก่อนจะมาถึงข้าคงจะเป็น
แข็งใจเอาไว้
อันนี้ไปแล้วล่ะ ตอนนี้หยิบ snipe ขึ้นมานะครับ ลองเล็งไปที่หัวหน้าซอมบี้สักหนึ่งนัด
นี่ว่าบอสก็จบแล้วครับ
ตายไหม ตายไหม อ้าว
ไม่ตาย
ตายมาฟิว
บอกแล้วบอสกาก
นัดเดียวโอ้โหนัดเดียว
drop ระเบิดด้วยบอสมัน drop ระเบิด
ไม่ใช่แล้วฟิวกูว่าไม่ได้ใช้บอสกากละ ไอสัตว์โคตรแรงเลยโอ้โห บอสนะเว้ยกูเคยเอาอะไรนะ M16 อ่ะยิงมัน 3-4 แม็กอะไม่ตายอ่ะ โอ้โหแล้ว
ไอ้เหี้ย M16 ยิงไม่เข้าหรอก
snipe นัดเดียว โอ้โหโคตรแรงเลย
ลูกซองก็นัดเดียวตายนะครับ
ลูกซอง แรงอยู่แล้วถ้ายิงไปแล้วประชิดอ่ะโอ้โหแม่งมัน drop เกาะว่ะฟิว
เหรอดีนะ
โอ้โห
นี่พุ่งชน
กูนึกว่าจะกากโอ้โหนึกว่าลูกซอง snipe กาก
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอสัตว์โคตร
คุณจะพูดว่านึกว่าจะโหดหรือนึกว่าจะกาก
ไม่กูนึกว่าตอนแรกอะ snipe แม่งกากไง แม่งเอ้ยลองจริงๆไอ้ไม่ธรรมดาเอ้ย MRE อาหารเยี่ยม
เฮ้ยเยี่ยมชุดขาวอ่ะ
MRE เหรอเรียก MRE ว่ะ โอ้โหเจอ bug อีกแล้วฟิว
จับ ไม่ตายแล้วเหรอ
ไม่ bug ไม่ตายซอมบี้ส้นซอมบี้มหาปลัย
ต้นตีน
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปเอากระสุนเดี๋ยวขึ้นไปหาของกัน พาปิดปาก
ไม่เจอเลื่อยเลยอะอยากได้เลื่อย
เอ้ย ได้ปืนอีกแล้วฟิวโอ้โหที่นี่มันสุดยอดไปเลย
กูต้องการเลื่อย โอ้รถแบบดิจิตอล โอ้ไปแล้ว
เหมือน AK อ่ะเหมือน AK เลย
ไม่รู้แหละแต่กูรู้ว่าคือกูโครถแบบได้แบบดิจิตอลมันโอ้
ขอดู magazine กัน โอเคเดี๋ยวดูดิมันใช้กระสุนก็ได้ปะ ต้องใช้กระสุนอันนี้เหรอเนี่ย โอเค หนึ่งนัดวะแรงปะวะ ไม่รู้วะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้
คุณปังครับ
ครับ
คุณปังอยู่ไหนขับมาถึงสะพานแล้วครับ
อุ้ยกูทำ snipe ตกว่ะ แป๊บนึงเก็บเดี๋ยวเราไปเก็บก่อน
คุณปังครับ
เอ้ยเดี๋ยวกูเก็บผ้า
น้ำมันจะหมด
เดี๋ยวกูเก็บผ้าปิดปากสีเหลืองไปให้
น้ำมันจะหมดครับ เหลือ 2% แล้ว ปังอยู่ไหนอยู่ในเมืองแล้วนะปัง
กูกำลังพยายามออกไปอยู่ ได้มีดละ
ผมอยู่ตรงถนนกำลังขับรถไป เดินน้ำมัน
เดี๋ยวไปละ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 
หม
โอเคโอเคมาแล้วเหรอ
ดเลย
อยู่ตรงสะพานยังเดี๋ยวกูไปถึงกูจะถึงละ
กูเลยสะพานแล้วครับอยู่ในเมืองแล้วเนี่ย
นอนในเมืองแล้วเหรอหาของก่อนเลยเดี๋ยวกูเอาขอจัดของเลยหน่อย snipe ตอนนี้เหลือ3นัด suppressor
โอ้ไปแล้ว
เยี่ยม
บึ้มดิ โอ้
เอ้าใส่ suppressor ไม่ได้วะ
รถกิ่ง
โอเคเก็บไว้อันนี้ drop ทิ้งเลยแล้วกัน
รถมันกิ่งนะ
เดี๋ยวกูเก็บผ้าปิดปากสีเหลืองไปให้นะ แกนเน็ต
ไป
ไข่ drop ทิ้งเลยแล้วกัน
จะลูกซองอะแต่ไม่เอาใช้สไน
กินกัน โอเค
ผมมีนางโง่นี่นี่นี่
ชุดเกราะ
ทิม นอนไปดิ
อ๋อเป็น เป็นชุดนี่ว่ะ ฟิวเดี๋ยวกูเอาไปให้
อะไร
กูได้ชุดที่มันเป็นชุดอะไรนะชุดใบไม้มา เดี๋ยวกูเอาไปให้เดี๋ยวกูไปให้
โอ้โห
โอ้ปรากฏว่า snipe แม่ง
ไม่ใส่แว่นเลย
โคตรแรงอ่ะนัดเดียวตายบอส เดี๋ยวสักพักหนึ่งยิงคนนัดเดียวคงตายแล้วแหละ โอ้ฟิวรถมึงไหม้เลยเหรอ
ไหนอ่ะบังอยู่ไหนอ่ะ
กูเห็นแคมป์ไฟอ่ะ
อยู่ในบ้าน
อ๋อเอามาเลยเอามาเลย ไอ้ฟิวเดี๋ยวกูให้ดู snipe
กำลังไล่เก็บของอยู่
เดี๋ยวกูให้ดู snipe ฟิว โคตรอภิมหาแรงฟิว
อยากได้เลื่อยอ่ะ
อยู่ไหนฟิว
บอกว่าอยู่ในบ้าน
บ้านไหนนะมันมีตั้ง3-4บ้าน
เออเดี๋ยวกูวิ่งเอาไว้ละอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไง เนี่ยดู snipe ฟิวฟิว
เออนั่นไง อ่ะไหนไหนแป๊บนึง
ดูที่ถือดูที่ถือ ว้า โคตรเฟี้ยว
อ๋อสไนนี่เคยใช้อยู่
โคตรเฟี้ยว
ตอนแรกกูนึกว่าแกลิงเนี่ยที่มันติดหลังกู
อ๋อนึกว่า
ไอ้ตรง
Gatling
ที่เป็นพยาบาลใช่ไหม
มีดพยาบาลไม่เอากูได้มีดทหารมาแล้ว
เปล่ากูหมายถึงเมืองอะ
ฟิวเอานี่ไปเอานี่ไปอันหนึ่งเอา MRE ไปอันหนึ่ง
อะไรวะ
อาหารทหาร นี่
อะไร
นี่อาหารทหาร
อาหารนะ มันเน่าอ่ะ
อันนี้เอาชุดนี้ไปด้วย
ชุดแมวพอแล้ว
ชุดผ้าชุดมันเป็นชุดพรางตัวเว้ย
ไอ้หลาม
อะไร
หลามเออสไนไปแปรรูปว่ะ กลายเป็นสีเหลืองแล้ว
อ่ะกูให้
โอ้เยี่ยม
มีนัดเดียวนะ อันนี้ไปด้วยอันนี้ไปด้วย
แล้วกระสุนนะ
ไม่มี
กระสุนมันคืออะไรอ่ะ
กระสุนมันเป็น อันนี้มึงกดดูดิ เอา suppressor ไปใส่ด้วยอ๋อจะได้เงียบๆ
ไหนไหนฉันไปซื้อใส่อย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้ป้องยาวๆอ่ะนั่นอ่ะใส่แล้วจะเก็บเสียง
แล้วใส่ไงอ่ะ
กดที
แล้วใส่ไงอ่ะ
แล้วมันจะมีเห็นลูกปอกปืนป่ะนั่นแหละ ใส่ได้ไหม
ใส่ไม่เห็นได้เลย
ไหนเอามาดิ อุ๊ย
อุ้ย
แล้วมึงยิงทำไมมีนัดเดียวนั่นอ่ะ
ปืนลั่นเลย
โอเคเก็บไว้แล้วกัน
ไม่น่ายิงเลย
เอ้ย ของดีเก็บไว้ดิ กระสุนหาง่าย
ไม่เอา ลูกซองแล้วกัน
โอ้ยิงนัดเดียวแม่งแห่มาเป็นล้าน
ด้วย
เดี๋ยวกูใส่เอง
เกิด ฟันหัวฟันหัวอืม
เอ้ยใส่ไม่ได้จริงด้วย
อืม
งั้น drop ทิ้งเลยแล้วกัน
อืม
suppressor นี่เก็บไว้ใส่อะไรดีวะ
เอามีจิ้มหัวตาย
เอาฟิลนี่เอาไปด้วยจะได้เป็นสัญลักษณ์ทีมเดียวกัน
ไม่ได้
นี่
อะไร
ผ้าปิดปาก
ทำไมกูต้องไปสีเหลืองไม่อยากไปสีเลยทำไม
อ้าวไอ้นี่บนอีก ฟิวระเบิดปะ
กระเป๋า ระเบิดไม่มี
เอาระเบิดไหม
เป๋าสีส้ม เดี๋ยวก่อนหา snipe แป๊บ เมืองเนี้ย snipe ผมจะไปส่ง
โอเค ได้มาละ เพิ่งเคยใช้เลย
อ้าว ทำไมกูเก็บซองไม่ได้อะ
เฮ้ยกระเป๋า โอ้ยเซิร์ฟ
แรก
lag อีกแล้วเดี๋ยวหลุดแน่นอนฟิว
ไม่นะ
เดี๋ยวหลุดแน่นอนครับไม่ต้องกลัวเลยชีวิตนี้ กูอยาก
snipe
กูเจอกระเป๋าแต่กูเก็บไม่ได้
กูเจอ snipe แต่กูเก็บไม่ได้
เจ็บเหลือเกิน น่านไงว่าแล้ว
ไม่
ไปเล่นเซิร์ฟ2ป่ะ
ไม่เกลียด
จะเล่นเซิร์ฟอะไรล่ะครับ
กูเกลียดซื้อของ กูเซ็ง
งั้นเอาเป็นเซิร์ฟเวอร์นี่ไหมเดทเนี่ย TH เนี่ยเห็นปะ
ลองหาเซิร์ฟอะไรเล่นใกล้กันลองกัน
นี่เอาเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วกันแล้วคนเล่น6คนเองเดี๋ยวกูเชิญ
โอเคจัดไป รู้สึกห้องนอน
โอเค ขึ้นยัง เฮ้ยฟิวเกิดที่เดิมว่ะ
ห้องไหนวะ
เกิดตรงเมืองเดิมเลยเนี่ยกูเกิดตรงไอ้เมืองที่เราอยู่เมื่อกี้เลย
เมืองล่างเหรอ
เออเดี๋ยวกูไปดูที่กูเจอ snipe กันเผื่อเจออีก snipe
ไอ้ตรงที่มึงเจอ snipe กูก็เคยเลย
กูอยากเจอ snipe นะแต่กูไม่อยากเจอบอสอะ
เซ็งว่ะ
โอ้โหเป็นล้านขอได้มีดสักกระบอก
ลาตอนสร้างกูว่ากูได้ตายไงเลย
ทำไมเหรอ
เกิดเมืองทหารนะครับ
เฮ้ยมีดเนี่ยแหละโอเคบู๊เลย
ไม่
อย่างนั้นก็ได้อาวุธแล้ววะ
กูไม่ใช่หมา
รู้สึกว่ามีดนี้จะพังเว้ยเฮ้ย M16 นั่นแหละ ไม่ใช่ดิ M4 ไอ้สัตว์กูนี่ติดมาเลย M16 โอเค M4 ไอ้สัตว์ M4 เฮ้ยนี่โอ้โหดูว่าที่ซ่อมรถ มาให้ดีใจแล้วก็จากไป เดี๋ยวก่อนเฮ้ยหมวกเบเล่ ใส่หมวกเบเล่ดีกว่ามันดูยศสูงกว่า ดูของดิมีอะไรไหม ไฟปากสีฟ้า ไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่มีอะไรเลยลงแม่งเลย อุ๊ยเทคนิคจำเลยจ้ะจ้ะ เก็บอาหารก่อน
เมืองทหารไม่มีอะไรเลยอะป่ะ
จริงอะ คน5-6 คนมันไปกันหมดแล้วมั้ง
เออ
อะไรวะอะไร อู้อย่าตบอย่าตบ เลือดกระจายเลือดกระจาย
อ้าว นี่มันนอนตาย
โอเค โอ้วัคซีนวัคซีนเก็บมาโอ้เพียบ เพียบเลย กระสุน ถ้ากูเจอปืนโอ้โหกระสุนเพียบเลยแต่กูปัญหาข้อเดียวคือกูไม่เจอปืน drop ทิ้งเอามาอันเดียวพอ
นี่ไงนี่ไง มาสู้ซอมบี้อยู่โอ้ยใจเย็น ผมมัน
โอ้โหฟิวกระสุนเพียบเลย กระสุน snipe เยอะหมดเลย
โอ้โห ซอมบี้บิน
โอ้ฟิวกระสุน snipe กูมี5 นัดอะ โห เจอเพียบเลยแต่แม่งไม่เจอปืน อ้าว
โอ้ย
ไอ้เหี้ยฟิว แม่งจะเจอก็เจอเฉยเลย อ้าว อ้าว งงกับเกมนี้ว่ะฟิวตอนแรกจะเจอ
อะไรวะ
ตอนแรกกูหา snipe ไงไม่เจอแล้วพอเดินไปเดินมาเอ้าเจอเฉยเลย งง งงไหม กระสุนกระสุนเก็บเก็บ
ไม่
โอ้โคตร <laughs> เกมแม่งกวนตีน มึงไม่เชื่อนะเว้ยเดี๋ยวมึงดูในคลิปเลยฟิลเดี๋ยวมึงดูในคลิปเลย
เดี๋ยว
เหนื่อยว่ะ
มีกระสุนปืนหาอะไรไม่รู้เลย
โอ้โหสุดยอด สุดยอดไปเลย แม่งจะเจอก็เจอกูนี่ปวดหัวตรงนี้สิ ตอนแรกมาไม่เจอแล้วพอแม่งเดินไปเดินมากลับมาที่เดิมเจอเฉย
ดีเนาะ
คาใจว่ะ
แม่ พระเจ้าอือ
เหมือนแม่งมันรู้ว่าแม่งโอ้โหให้กระสุนมาเต็มแม่งไม่มีปืนเอามาทำไมเก็บไปเก็บมาเอาเจออีกแล้ว มีปืนไหม ไม่มี
มีทัวร์ไหม
เฮ้ยนี่มัน ชุดใส่
เอ้า เมื่อเราก็ตกซอมบี้มันชอบบินนะ
ใช่แล้ว
อือ อือ
เดี๋ยวกูไปเมืองข้างล่างต่อนะ
มันจะไปอีกเหรอไม่ย้ายเซิร์ฟหรอครับไม่ไปเล่นเซิร์ฟเดิมเลย
เดี๋ยวขอลองไปดูก่อน ลองเล่นเซิร์ฟนี้ก่อนดิเซิร์ฟนี้มันก็คนน้อยอยู่
ไม่อยากเล่นเลยมันไม่
น่า โอเคถึงละ ถึงละถึงเมืองนี่ละ
ไม่ไอ้นั่นมันเกิดที่นี่ตลอดเลยเหี้ย
เอ้ยแคนทีน เยี่ยม
โอ้โหจะปิดคลิปแล้วเหรอ
ยัง เดี๋ยวใกล้ละใกล้ละ
อุ้ย เออ
ตายแล้วเหรอ
ตาย
งั้นเดี๋ยว ปิดคลิปละ
จะปิดแล้วย้ายเซิร์ฟก็ไม่เยอะเหรอ
ยังขี้เกียจเดี๋ยวปิดคลิปเลยแล้วกัน รถ
ไม่มีรถเลย
เอ้ยแคนทีน โอ้ยมึงทำสูงจังวะ เจอเท่ากันเลย
ไม่มีรถให้ขับเลย
จริงอ่ะ
เออเนี่ยไม่มีรถเลยเนี่ย มีแต่ขวานนั่งโง่
อ้าวแคนทีนอีกแล้ว โอเคนี่ดีกว่าทิ้งแม่งเลย โอเคเดี๋ยวกูถึงสะพานแล้วกูจะปิดคลิปเองนะ
อีโว เจ้า มันไม่มีรถ อือ ไม่มีรถจริงๆว่ะ
โอเคปิดคลิปละ ตอนนี้ก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคุณฟิวครับคุณมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมครับ
อ๋อครับ ไม่มีแล้วครับ
ไอสัตว์กดไลค์กด subscribe
<laughs>
มึงพูดสิ
เดี๋ยวไม่ว่าง
เร็ว
โดนซอมบี้ล่าอยู่
เร็วจะได้ปิดแล้วเร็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 ว
ได้โปรด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ไปแชร์เยอะๆด้วยล่ะครับ
ครับสวัสดีครับ
Let's fly to the sky. It's time to fly. 君だけの風集めて誰も見たことない。